โลกใบนี้เต็มไปด้วยเรื่องราวน่าค้นหา คุณจะเชื่อไหมถ้าผมบอกว่า โลกนี้มียาอายุวัฒนะอยู่จริง และมันชื่อว่าโรซาร็อกซ์เบอร์กี้ผลไม้เล็กๆลูกนี้อัดแน่นไปด้วยสารมหัศจรรย์ที่เรียกว่า antioxidant และ antioxidant ในผลไม้นี้จะช่วยปกป้องเทโลเมียร์ไว้ให้ได้นานที่สุด มีส่วนช่วยในกระบวนการสร้างพลังงานในเซลล์ อีกทั้งยังเสริมระบบป้องกันเซลล์ให้ทำงานดีขึ้น เหมือนมีด่านตรวจคอยดักจับสิ่งแปลกปลอม ทั้งเชื้อโรคสารพิษ และเซลล์ที่ตายแล้ว หรือแม้แต่เซลล์กลายพันธุ์ก็รอดไปไม่ได้ ผลไม้ในตำนาน และงานวิจัยระดับโลก ผสานกันเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของเซลล์อ่อนเยาว์
Roxburgh.
ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด มนุษย์ได้คิดค้นวัคซีนป้องกันไข้ทรพิษ ที่ช่วยชีวิตผู้คนจากสาเหตุการตายอันดับหนึ่งไว้ได้มากมาย ปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ด้วยกระบวนการฆ่าเชื้อก่อนการผ่าตัด ทำให้โอกาสมีชีวิตรอดสูงขึ้นอย่างไม่เคยมีมาก่อน และปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด โลกได้รู้จักกับเพนิซิลลิน ยาฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ที่จะช่วยรักษาชีวิตให้อยู่รอดจากโรค ทำให้อายุขัยเพิ่มขึ้นเป็น หกสิบ ปี ไม่นานมานี้มีการค้นพบในระดับ Nobel Prize มนุษยชาติได้รู้จักกับเทโลเมียร์ส่วนปลายของโครโมโซม ซึ่งมีหน้าที่กำหนดอายุขัยของร่างกาย จากผลวิจัยพบว่าผลไม้โรซาร็อกซ์เบอร์กี้ซึ่งจัดเป็นผลไม้ทางการแพทย์ ผสานกับ superfruit รวมเป็น หก ชนิด จนได้เครื่องดื่ม super antioxidant ซึ่งให้ค่าการต้านอนุมูลอิสระระดับเซลล์ที่เรียกว่าโซแรกสูงถึง ห้าแสนสี่หมื่นสองพันแปดร้อยแปดสิบ หน่วยต่อขวด จึงมีส่วนช่วยปกป้องส่วนปลายของเทโลเมียร์ อีกทั้งยังเสริมสร้างพลังงานในเซลล์ เพื่อช่วยให้กระบวนการซ่อมแซมเซลล์ดีขึ้น และทำหน้าที่เสริมเกราะป้องกัน และคอยทำลายสิ่งแปลกปลอม ที่จะเข้ามาทำร้ายเซลล์ได้อีกด้วย การค้นพบที่จะเปลี่ยนแปลงการใช้ชีวิตของมนุษยชาติ เพื่ออายุขัยที่ยืนยาว
Roxburgh.